นี่เป็นร้านบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างเกาหลีที่พลูกลับมาซ้ำค่ะ
เพราะที่นี่ของกินเพียบแล้วไม่จำกัดเวลาด้วย
ที่สนามบินน้ำนนทบุรีร้านอยู่ต้นสักคอนเนอร์กับร้าน The Anyong Barbecue
ตอนนี้เขามีโปรมาสี่จ่ายสามถึงวันที่ สามสิบพฤศจิกายนหกแปดนี้นะ
และถ้าถ่ายรูปเช็คอินได้เมนูพิเศษไปเลยหนึ่งจาน
บุฟเฟ่ต่อคนราคาตามนี้เลยค่ะเน็ตแล้ว
มีราคาสำหรับเด็กและผู้ที่อายุ หกสิบห้า ขึ้นไปด้วย
แล้วถ้ามาตั้งแต่สองคนขึ้นไปไม่จำกัดเวลาจ้า
ภายในร้านสะอาดค่ะเรามาสั่งเมนูจานร้อนและเนื้อหมูไก่ผ่านแท็บเล็ตกันก่อนมีให้เลือกเยอะมาก
มาตักของกินที่บาร์กันต่อค่ะพลูชอบเครื่องเคียงก็เลยตักเป็นอย่างแรกเลย
เมนูที่บาร์ก็จะมีพวกของทอดของทานเล่นต่างๆ
คุยข้าวโพดอันนี้กินเพลินมาก
แนะนำแนะนำคิมบับต๊อกหนุบหนับโอเด้งซุปต่างๆ
คือเยอะอ่ะเพื่อนๆน้ำจิ้มมีให้เลือกห้าแบบค่ะปรุงตามใจได้
ราคาที่เราจ่ายไปรวมพวกเครื่องดื่มแล้วก็ไอติมแล้วจ้า
เนื้อหมูและไก่ที่สั่งไว้เสิร์ฟมาแบบชิ้นเบิ่มๆเลยค่ะทานคู่กับผักและซอสกินแบบคำโตๆนะโอ้โหเข้ากันมาก
และถ้าเตาดำเราขอเปลี่ยนเตาได้เรื่อยๆเลยค่ะพนักงานบริการดีเมนูจานร้อนผู้สั่ง corn cheese ค่ะเป็นข้าวโพดหวานๆกับชีสนัวๆ
แล้วอันนี้ติดใจมากพูดักรสเผ็ดก็คือกินกับเครื่องเคียงถูกต้องสุดๆ
ไข่ตุ๋นชีสแบบร้อนๆดึงๆ
ถ้ากินตอนร้อนๆจะพอดีมากอันนี้สตูซี่โครงหมูเกาหลีอะค่ะคือเนื้อนุ่มมากจนภูสงสัยว่าเอ๊ะกระดูกมันจะกัดได้ด้วยไหมนะก็เลยลองดูค่ะอ๋อก็ยังแข็งอยู่
ปิดท้ายด้วยผลไม้ค่ะจริงๆมีไอติมด้วยนะถ้าเพื่อนๆสนใจลองมากันนะคะร้านเปิดปิดตามนี้เลยอันยอง